ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Ethereum ราคาจะพุ่งถึง สี่พัน ดอลลาร์ได้หรือไม่ อันนี้นะครับเราจะเห็นแนวโน้มที่สำคัญว่า Ethereum จะไปต่อได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปรับชมข้อมูลในคลิปนี้ด้วยกันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากวันนี้เราจะมาวิเคราะห์กราฟของ Ethereum ด้วยกัน เราตั้งโจทย์ว่า Ethereum จะถึง สี่พัน ดอลลาร์ได้หรือไม่นะครับ เราก็ต้องติดตามในตัวข่าวนี้ด้วยกัน หรือในการวิเคราะห์นี้ด้วยกันนะครับ Ethereum นะครับ ปัจจุบันเนี่ยราคามันทำสูงสุดในรอบนี้ประมาณ สามพันเก้าร้อย ดอลลาร์นะครับ แล้วก็แนวรับที่สำคัญคือ สามพันหกร้อย ดอลลาร์นะครับ แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จะวัดแนวต้านด้วย ที่พอมันเกินถึง สามพันหกร้อย ดอลลาร์ไปแล้ว มันปรับขึ้นไปถึง สามพันเก้าร้อย ทันที แต่ตอนนี้เรามาตั้งคำถามและตั้งโจทย์กันว่า ถ้าดูจากกราฟเนี่ยมันจะไปถึง สี่พัน ดอลลาร์ได้หรือเปล่านะครับ เขาบอกว่าเออในช่วงของ Ethereum เนี่ยนะครับ มันมาถึง สามพัน ดอลลาร์ได้แล้วนะนะครับ ฉะนั้น Ethereum เนี่ยมันจะสามารถทำลายสถิติเก่าตอนกลางปีได้หรือเปล่านะครับ ที่ สี่พันสามร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะครับ ฉะนั้นอันเนี้ยจะเป็นแนวทดสอบราคาที่สำคัญนะครับ และตอนนี้เขาบอกว่าถ้าดูจากสถานการณ์ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่า Ethereum จะเกินกว่า สี่พัน ดอลลาร์ก่อนสิ้นเดือนนี้ อย่างไรก็ตามนะครับ รายละเอียดนะครับของ Ethereum เนี่ยก็ต้องดูนะว่ามันมีแนวโน้มการเคลื่อนไหวเป็นอย่างไรนะครับ ตลอดระยะเวลาในช่วงเวลาที่ผ่านมานะ ฉะนั้นเขาบอกอย่างนี้นะครับว่าเออมันอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย ดอลลาร์นะครับ และมันอาจจะไปเกินกว่า สี่พันสามร้อย กว่าดอลลาร์เนี่ยที่เป็นมาตรฐานเก่าไว้ สี่พันสามร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะครับได้ ฉะนั้นปัจจัยที่สำคัญคือตอนนี้มันมีกองทุนของ Bitcoin อี ที เอฟ Future เข้ามา และกองทุนของ Bitcoin อี ที เอฟ เข้ามานะครับ อันนี้อาจจะเป็นการระเบิดราคาไปพร้อมกับ Bitcoin เลยก็ได้นะครับ ฉะนั้นเราค่อยมาดูทีละเส้นด้วยกันนะครับ ในเส้นแรกคือ อาร์ เอส ไอ นะครับ ก็ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่เขาบอกอย่างนี้นะนะครับ อย่างไรก็ตามในกรอบ สี่ ชั่วโมงของ อาร์ เอส ไอ กำลังลดลง ซึ่งอาจจะสนับสนุนได้ว่าตอนนี้อาจจะเป็นการปรับฐานระยะสั้นนะครับ ฉะนั้นมีอีกเส้นหนึ่งคือ เอ็ม เอ ซี ดี เช่นเดียวกัน อาร์ เอส ไอ กับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ในรอบ สี่ ชั่วโมงเนี้ย อ่า มันก็ยังเป็นขาลงนะครับ สิ่งนี้ตอกย้ำว่า Ethereum นะครับ Ethereum เนี่ย ก็ยังมีแนวโน้มที่ยัง ไปต่อแนวรับที่ สามพันหกร้อย ดอลลาร์นะครับณตอนนี้ ฉะนั้นเป้าหมายที่เขาวางไว้สูงนะครับ คือสามารถที่จะไป ถึงนะครับในรอบของ สี่พัน ดอลลาร์ได้นะครับ เพราะว่ามันยังมีเหตุการณ์และปัจจัยอะไรอีกหลายอย่างที่น่าจับตามองนะครับว่า Ethereum เนี่ยมันยังสามารถไปต่อได้ ถ้ามันยังรักษาระดับราคาที่ สามพันหกร้อย ดอลลาร์ได้นะครับ และเชื่อว่าถ้ามันมีการปรับราคาครั้งนี้น่าจะกลับไปที่ สามพันหกร้อย ดอลลาร์อีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเกิดมันยังถือตรงนี้ไปได้นะครับ มันก็ยังสามารถที่จะ sideway ไปอยู่ที่ สามพันหกร้อย ถึง สามพันเก้าร้อย ได้นะครับ แต่มันจะถึง สี่พัน ดอลลาร์ภายในเดือนนี้ได้หรือไม่นะครับ เขาก็บอกว่ามันเป็นไปได้เหมือนกัน และจะทะลุ จากเดิมที่ สี่พันสามร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ ก็ได้เช่นกันนะครับ ถ้า ความร้อนแรงของ Bitcoin อี ที เอฟ อ่ะ แล้วก็ทาง กองทุนนะครับ มัน มีการซื้อขายอย่างคับคั่ง อันนี้เราก็ต้องว่ากันอีกทีนะครับ ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง เอาดูวันนี้นะครับ ก็เราก็จะเห็นว่ารายสี่ชั่วโมงเนี่ยก็ยังเป็นขาลงอยู่นะนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ เราก็ ดูกันต่อไป ก็ขอบคุณนะสำหรับวันนี้นะครับ ที่ได้ติดตามชมด้วยกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม และก็กด Subscribe นะครับ แล้วเรามีสี่ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube ไลน์กลุ่ม โดยเฉพาะไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้เลย เพราะในไลน์กลุ่มนี้ มีรายละเอียดให้ท่านนะครับ ดูด้วยกันนะครับ ก็ลองเข้าไป เพราะว่าเรามีกลุ่มเฉพาะ Ethereum เลย แนะนำให้ทักมาที่เพจหรือ Facebook นะครับ แล้วผมจะส่งลิงก์ให้ลองเข้าไปพูดคุยด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นกราฟสรุปรายราคานะครับ ว่า Ethereum มีแนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างครับในอนาคต ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากทุกท่านนะครับที่จะกดนะครับไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม โดยเฉพาะ Ethereum นะครับ จะไปถึง สี่พัน ดอลลาร์ได้หรือไม่ จะ go to the moon หรือไม่นะครับ จะพุ่งหรือไม่ เราก็ต้องว่ากัน และพอร์ตการลงทุนของท่าน เราก็หวังว่าพอร์ตการลงทุนของท่านจะเติบโตไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ